สวัสดีครับเพื่อนๆ YouTube ผมช่างปานเมืองนนท์นะฮะวันนี้ผมจะมานำเรียน สิ่งที่เป็นประโยชน์ เกี่ยวกับระบบไฟฟ้าของเรานะฮะ คือที่ผมให้ดูเนี่ยก็คือเป็นเบรคเกอร์ที่เราใช้ทั่วไป นะฮะส่วนใหญ่แล้วเบรคเกอร์พวกนี้ เราจะเข้าใจว่าเขาใช้ใส่กล่องเอาแต่จริงๆไม่ใช่ฮะมันมีการดัดแปลง ซึ่งการดัดแปลงตัวนี้มันมีมานานแล้วแต่เราก็ ไม่ได้เอามาดูแลกันว่าเขาประโยชน์เขาถือตรงไหน คือผมจะนำเรียนว่าพวกนี้เราสามารถดัดแปลงได้ โดยการซื้อโครงมาโครง เบรคเกอร์ฝังนะฮะมันจะไม่มีทุกร้านนะครับมีเป็นบางร้านนะฮะ ราคาก็ไม่ได้แพงมากเท่าไหร่ นะราคาถูกครับเนี่ยเวลาเสร็จแล้วเราก็จะมายึดเกาะ โดยการยึดกับเบรคเกอร์นะฮะมีน็อตขันเร่ง นี่น็อตขันเร่ง สมมติกรณีนี้20 แอมป์ ใช่ไหมฮะ20 แอมป์เนี่ยก็จะเป็นเบรคเกอร์สำหรับใช้พวกปลั๊กไฟ ห้องครัวหรือว่าห้องนอนอะไรก็แล้วแต่แยกเป็นเบรคเกอร์ตัวหนึ่ง นะฮะถ้าเผื่อเป็น อีกตัวหนึ่งก็15 แอมป์ก็จะทำกันลักษณะอย่างเงี้ยครับบล็อกเราก็จะฝังเรียงกันอย่างเงี้ยนะฮะ ฝังเรียงกันลักษณะเงี้ยเรียงกัน2ตัว นะฮะ สมมติว่าเรามีปัญหาเกี่ยวกับดวงไฟเกี่ยวกับปลั๊กซึ่งผมเคยนำเรียนไปเมื่อครั้งก่อนเนี่ย เราก็จะมาเสริมให้มัน เข้าใจกันว่าการฝังบล็อกพวกนี้มันฝังกันยังไง บล็อกตัวนี้ฝังไปในปูนเลยครับ ฉาบปูนเสร็จก็คือกันกับผนังเรา เสร็จแล้วเราก็จะต่อสายต่ออะไรมานี่ก็จะยึดอีกทีหนึ่ง นะยึดมีสกรูยึด มีฝายึด ก็จะเป็นการใช้งานที่ลักษณะที่ ได้ประโยชน์คุ้มค่ามากครับ เพราะเบรกเกอร์นี่ก็จะคุมดวงไฟคุมปลั๊ก30 แอมป์นี่ก็คุมแอร์ คุมเครื่องน้ำร้อนน้ำอุ่นอะไรกันเนี่ยนะมันก็จะเรียงไปเลยเป็นตับเลย นะ แล้วของพวกนี้เราจะฝังในปูนทั้งหมดฮะ จะไม่มีการรื้อออกมาอีกเลย ฉาบปิดหมดเลยครับเป็นถาวรเลย นะที่ผมเคยเสนอไปเมื่อครั้งก่อนเนี่ยผมก็เลยเสริมให้มัน กระชับขึ้นมาอีกหน่อยว่า เวลาการต่อไฟแล้วก็ต่อตามปลั๊กที่เราต้องการนะที่เราแผ่ไปในห้องเนี่ยกี่จุดก็แล้วแต่ต่อก็ต่อที่นั่น พวกนี้ก็จะฝังถาวร และการทำงานก็ดีมากฮะ ของรุ่นนี้ใช้ดีมากฮะโดยมากเราก็จะไม่ค่อยได้ใช้กันไปฝังลอยสูงมาจากพื้นลอยลักษณะอย่างนี้ ก็ไม่สวย นะฮะเวลาเราซื้อเป็นชุดเขาก็จะมาแบบนี้ครับมีทั้งก้ามปูยึดมีน็อตสกรูเรียบร้อย เวลาเราฝังเสร็จ เราก็จะใช้ฝาเนี่ยปิดอีกทีหนึ่ง นะฮะมันก็จะออกมาเป็นรูปนี้ ตัวนี้เสมอผนังไปเลย สวยฮะ เรียงกัน4ตัวเนื้อที่แค่นิดเดียวเอง เรียงกันไปเลยฮะ นะฮะฉะนั้นพวกนี้ให้มีประโยชน์แล้วก็โดยมากเราก็มองข้ามไปว่า เบรกเกอร์เล็กเนี่ย ไม่ค่อยได้ใช้แล้วมันไม่สวยมั่งหาประโยชน์ไม่ค่อยได้มั่งต้องใส่กล่องพลาสติกมั่ง แต่มีการบล็อกฝังเนี่ยเราต้อง ทำความรู้จักกับการฝังบล็อกกับเขาฝังไปในปูนเลยนะฮะแล้วก็อยู่ถาวรอยู่เนี่ยครับ อยู่ถาวรแล้วเราก็แยกเมนไฟที่ไปเลี้ยงดวงแสงสว่างปลั๊ก น้ำอุ่นแอร์ แล้วก็ควบคุมด้วยเบรกเกอร์ว่าจะใช้กี่แอมป์กี่แอมป์ตามขนาดของเรา ก็จะเป็นการทำไฟที่ถาวรด้วยนะฮะและปลอดภัยนะฮะ ซึ่งอันเนี้ย คนที่ไม่เข้าใจเขาคิดว่า เบรกเกอร์พวกนี้ ไม่สามารถจะฝังได้ เราฝังพอดีบล็อกเลยครับ2x4 นะฮะ บล็อกเราเอาขนาดที่ลึกหน่อย เพราะมันจะมีการเอาสายเข้าไปจ้ำก่อนที่เราจะยึดเนี่ย ก็จะมีช่องสำหรับจ้ำพอดี รูขันสกรูเนี่ยนะ เวลาเรียบร้อยมันก็จะปลอดภัยก็จะซ่อนอยู่พอดี เราต้องใช้บล็อกลึกนะฮะบล็อกตื้นไม่พอบล็อกตื้นก็จะขาดไปเซนกว่า แล้วก็ผมก็เลยนำเรียนสิ่งที่เป็นประโยชน์เหล่านี้ ให้ทราบครับ เพราะว่า ส่วนใหญ่แล้วก็ไม่ทราบว่าบล็อกพวกนี้มันสามารถฝังได้เพราะรุ่นนี้มันออกมานานแล้วนะฮะ บางร้านก็ไม่ได้มีวางขายนะครับ มันจะขายเป็นบางร้านนะฮะ ผมไปเจอของที่เขาสต็อกเขามีอะไรผมก็ซื้อที่ไหลโหลเลย นะเพราะมันหาซื้อลำบากก็จะไม่ค่อยประดิษฐ์กันแล้วส่วนมากก็จะเป็นตู้ บอร์ดไฟอะไรอย่างเงี้ย ใช่ไหมฮะ เขาจะขายแบบนั้นมากกว่าเขาจะไม่ค่อยขายลักษณะที่แยกมาแบบนี้แล้ว แต่ก็ยังพอหาซื้อได้ครับผมเลยนำเรียนสิ่งที่เป็นประโยชน์เหล่านี้นะฮะ ให้เพื่อนได้ทราบว่าเมื่อเวลาเรา ทำไฟให้เราถาวรเรียบร้อยแล้วเราไม่ต้องไปห่วงเลยว่าเขาจะเกิดอะไรขึ้น เพราะเราควบคุมเขาดูแลความเรียบร้อยทุกอย่างแล้วมันมั่นใจความปลอดภัยก็จะเกิดกับตัวเราเราจะรู้แล้วว่าที่เราดูแลเนี่ยเรียบร้อยหมด โอกาสที่ไฟจะรั่วหรือว่า เกิด อุบัติเหตุขึ้นมาเนี่ยคงไม่ใช่ละ เพราะเราดูแลการทำงานตลอดนะฮะ มันก็จะได้ประโยชน์มาก นะฮะเพราะเวลาเราซ่อมไฟแล้วก็จะสับเบรกเกอร์ลงมาว่าอันนี้ของปลั๊กก็จะไม่มีแล้วมีแต่แสงสว่าง แสงสว่างเสียเราก็สามารถจะ ปิด เบรกเกอร์แสงสว่างแล้วก็ต่อไฟขึ้นไปดูก็ได้เพราะไฟมันจะมี2ระบบนะฮะ ผมก็เลยนำเรียนสิ่งเหล่านี้ให้เพื่อนๆได้ทราบครับผมช่างปานเมืองนนท์ครับ